ครับ ก็สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมช่องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในสวนยางนะครับ ผมได้เว้าไว้หลายคลิปแล้วครับ ว่าจะพามาเบิ่งแปลงหญ้าเนาะ มื้อนี้ก็พอดีได้แท็งก์ใหม่ครับ แท็งก์หดน้ำหญ้า แล้วก็ผมใส่ทุเรียนไปนำ เพื่อบ่ให้มันเสียประโยชน์เนาะพี่น้อง ในได้หดหญ้าแล้วก็ปลูกไม้ผลไปพร้อมเลย อันนี้คือแท็งก์เก่านะครับ มันทรงบ่ดีครับพี่น้อง คือมันต่ำ หมายถึงตัวถังน้ำนี่ก็บ่มีปัญหานะครับพี่น้อง ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งจะลดต้นทุนได้ ถ้าเฮาอยากมีแปลงหญ้าแบบว่า มีในสวนยางได้นะครับ อันนี้ยางผมกรีดมาแล้ว 3 ปีนะครับพี่น้องนี่ครับ 18 ไร่ครับ กรีดมาแล้ว 3 ปีครับพี่น้อง หญ้านี่ปลูกมาแล้ว ปีนี้ปีที่ 3 ครับเนาะ ซัมเมอร์อันนี้พอดีมันมีเขาเจ้ามาเจาะ แล้วบัดนี้เขาเจ้าว่า ถ้าหาคนมาเจาะได้สามบ่อเนี่ยจะหารกัน ให้มันถืกคนละบ่กี่พันนะครับพี่น้อง อาจจะ 8,000 หรือ 12,000 อีหยังประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจำบ่ผิดนะ อันนี้ก็เจาะบ่ไกลเด้ครับพี่น้อง เจาะบ่ลึก ที่ก็บ่ได้อยู่ทุ่งนาเด้ครับ ที่ก็อยู่สูง อันนี้ก็ทุ่งนาทางล่างพู้น นี่ก็เป็นป่ายางเนาะ เดี๋ยวผมจะมาเบิ่งนะครับ ว่าผมเฮ็ดวิธีใดมันจั่งประหยัดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันไปยาวๆเลยนะครับ ผมบ่ได้ตัด นี่ผมก็เอารถไถคูโบต้าพอมาดันไว้ ถ้าฝนมา พวกหญ้าพวกทุเรียนเนี่ย เขาก็จะบ่จำเป็นต้องพึ่งพาน้ำจากซัมเมอร์เท่าแหละ แต่ว่าซัมเมอร์เฮาก็ต้องใช้ปกติ เพราะว่าผมใช้โซลาร์เซลล์เนี่ย มันลงทุนเทื่อเดียวครับพี่น้อง แล้วผมก็ซื้อมาต่อเอง ผมซื้อจาก เอาตรงๆ คือจากลาซาด้านั่นแหละครับ นะครับ ผมก็ซื้อจากลาซาด้าก็มีแผงโซลาร์เซลล์อันนึงเนาะพี่น้อง นะครับ แผงโซลาร์เซลล์อันนึง แล้วก็ซัมเมอร์อยู่ข้างล่างที่ผมลงไปแล้วนะครับ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์ 340 นะครับ ผมจำบ่ได้ว่าผมลงทุนชุดนี้จักบาท แต่ผมคลับคล้ายคลับคลาว่าประมาณจัก 6-7 พันนี่แหละครับพี่น้อง บ่น่าเกิน 7,000 กว่าบาท บ่น่าเกินนี้ครับ นี่ครับ เฉพาะชุดซับเมอร์กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมต่อตรงนะครับพี่น้อง ตอนนี้เวลา 7 โมงนะครับพี่น้อง แต่ว่าซับเมอร์เฮาก็เริ่มทำงานแล้วครับ พี่น้องเบิ่งเด้อ ซับเมอร์เริ่มทำงานแล้ว บ่รู้ว่ามันจะถึงบ่นะครับ นะครับ จะน้ำไหลแล้วนะครับพี่น้อง เบิดมื้อครับ ว่าแต่มีแดด อันนี้ผมเสียสละตัดต้นยางพ่อออกครับ เพราะว่าอยากให้มันมีแดดเบิดมื้อนะครับ นะครับ ก็จะเอียงรับพอดีเนาะพี่น้อง สกปรกจักหน่อยครับ ยังบ่ทันได้เปิดหน้ายาง เดี๋ยวให้เพิ่นมาทำความสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยครับ เปิดออก มีสระหน่อยไว้ถ้าใส่ยามฝน นะพี่น้อง พามาเบิ่งหญ้า ผมจะปลูกอยู่สองสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์หนึ่งก็คือหญ้าลูซี่นะครับ ผมปลูกตอนแรกมันถืกฝนเปื่อยตาย ตายไปเลยนะครับพี่น้อง พอแต่มันขึ้นงามๆเนี่ย ฝนมาพาแล้วก็ยุบลงแล้วก็ตายไปเลยนะครับ อันนี้ผมบ่รู้ว่าคนอื่นเป็นบ่ แต่ว่าของผมเนี่ยเทื่อที่สอง ผมก็เลยว่าแค่พอดินซุ่ม ผมก็ปลูกเลย ผมปลูกใส่ช่วงจะเบิดฝนครับพี่น้อง เนี่ยปีที่สามแล้ว นี่คือจะเข้าฝนที่สาม พี่น้องเบิ่งเด้อครับ กะงัวควายอยู่ในฟาร์มก็ยังได้กินอยู่ซุมื้อนี้ครับพี่น้อง เนี่ยครับ ผมก็จะเดินสายมาจากพู้นนะครับ ตะกี้มันเป็นถังหน่อย เดินซับเมอร์มา ไปเดินท่อน้ำมา ก็สิเจาะฮูไว้นำแน่นะครับ เพื่อที่จะเอามาให้หญ้าให้ทุเรียนให้ไม้ผลนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง อันนี้ลองเฮ็ดซื่อๆครับว่าครอบครัวมัก ภรรยามัก ก็เลยลองเบิ่ง เพิ่นอยากปลูกไม้ผล เพิ่นอยากมี เนี่ยครับพี่น้อง ทุเรียนนี่ก็เข้าปีที่สองแล้ว ปีที่สองแล้ว เนี่ยครับ ก็มีต้นงามต้นบ่งามครับ แต่ว่าหญ้านี่ว่าแต่น้ำบ่ขาดครับพี่น้อง ผมบ่เคยได้ใส่ปุ๋ยหญ้าเด้ครับ แต่ว่ายามหว่าน คือให้มันกินนำยางนะครับ ยางผมก็ใส่ต้นปีเทื่อเดียว ปีนี้ยังบ่ทันได้ใส่ คือพอฝนเริ่มมาดินอิ่มน้ำ ผมก็สิเริ่มหว่านปุ๋ย หว่านแม่ปุ๋ยบ่หลาย บ่หลายครับ เพราะว่าบ่มีเงินนะพี่น้อง เอาตรงๆ แล้วก็ใส่ขี้งัวที่เฮาได้จากฟาร์มเฮานะครับ เนี่ยครับ อาจจะบ่ได้ว่าเป็นแปลงเลิศหรูคือของคนอื่นนะครับ แต่ว่ามันบ่พอ ถามผมว่าพอบ่ มันก็คือสิตั๋วพี่น้องโพด แต่ว่ามันบ่พอดอกครับ สำหรับงัวควาย 35 ตัวของผมบ่พอครับ เนี่ยครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็พอได้เล็มนะครับ ผมปลูกขึ้นไปฮอดทั้งเทิงพุ้นเด้อครับพี่น้อง ทั้งเทิงแต่หญ้าจะเป็นหญ้ากินนีสีม่วง ข้างล่างเนี่ยจะเป็นหญ้าลูซี่นะครับ นี่ครับหญ้าลูซี่ แตกกอครับ นี่ครับ ลูซี่ <coughs> นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ หญ้ากินนีเขาก็มี นะครับ หญ้ากินนีเป็นพุ่มใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง เบิ่ง เนี่ยครับ ผมจะเฮ็ดแบบนี้เอานะครับ สำหรับคนที่จะเอาไปลองใช้เบิ่งก็ตามสบายเลยครับ ถ้าจะเอาแบบที่ผมเฮ็ดหรือว่าจะเอาพลิกแพลงก็ได้ แต่ว่าที่ผมเจอมาสำหรับหญ้าก็ ปัญหาก็มีอยู่แค่มันยุบลงตอนที่ถืกฝนนะครับพี่น้อง ยุบลงแล้วตายไปเลย ได้เอาโรตารี่ตี ตีแล้วก็หว่านใหม่ ช่วงที่จะเบิดฝนแล้วนะครับ เนี่ยครับ หญ้าเบิดเลยครับพี่น้อง หญ้าปลูก ที่ผมถ่ายอยู่นี่คือเพิ่งฝนรินมาเทื่อเดียวนะครับ ที่ผ่านมาก็แล้งเบิดเลยนะครับ หญ้าครับ พอได้เล็มครับ ทั้งเทิง ก็เปลี่ยนเป็นร่อง เปลี่ยนเป็นล็อกเอา เป็นล็อกเอา มันก็พอได้เสริม เฮาบ่ได้ไปหาเกี่ยวนำของคนอื่นครับพี่น้อง ซุมื้อนี้ยาฉีดหญ้ามันหลาย อันตรายนะครับ ผมจะให้คนกรีดยางเนี่ยแค่ตัดเอาแค่หม่องที่เพิ่นย่างกรีดนะครับพี่น้อง มันจะฮก ฮกก็บ่เป็นหยัง คือเฮาต้องการลดต้นทุนนะครับ คือให้เพิ่นเปิดออกแค่หม่องเพิ่นย่างกรีด จะเป็นหญ้าคอมมิวนิสต์หญ้าหยังก็เอามาให้เบิดนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง ก็พอได้ครับ อันนี้หญ้ากินนีสีม่วงนะครับ เนี่ยนะครับ กินนีสีม่วงตอนที่มันแตกเม็ด รุ่นแรกนะ ผมปล่อยให้เขาหล่นเลยนะพี่น้อง ผมบ่ได้ตัดตอนที่เขาสมบูรณ์เด้ครับ ผมบ่ได้ตัดตอนที่ บ่ได้เกี่ยวตอนที่เขากำลังสมบูรณ์ คือปล่อยให้เขาหมากหล่นซะก่อน คืออยากได้พันธุ์มันครับ ตะกี้บ่หลายปานนี้เลยครับพี่น้อง สุดไฮ่เด้อครับเดี๋ยวนี้ ตะกี้มันบ่หลายปานนี้ บัดนี้ก็ปล่อยไปแหน่ บัดนี้ฝนมา ผมก็ขุด ขุดเหง้าหนึ่งก็แยกได้ห้าหกเหง้า ห้าหกต้นจั่งซี้ครับ ผมก็ไปฝัง ไปฝังไว้จั่งซี้ครับ มันก็ติดเนาะพี่น้อง ก็ฝากติดตามครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาคลิปดีๆมาให้เบิ่งอีกนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ